ไปไหนแล้วอีกอีกคนนึงไปไหนอีกตัวนึงไปไหนละ ฮะ มูมูไปไหนแล้วลูกมิมี่เอ้ย แม่ไม่อยู่แม่ไปทำหมัน เอ้ยแม่ไม่อยู่แม่ไปทำหมัน ให้นอนกันสองคนนะคะทีนี้ตอนเช้าก็เปิดกรงออกมาให้วิ่งเล่นกันนี่ มูมูหายไปไหนแล้วไม่รู้วิ่งเล่นแล้วมั้งเอ้ยไงวิ่งเล่นอยู่ตรงโน้นมูมูอ่ะ โอ้ยเพื่อนๆเยอะเลยลูกพี่ๆเยอะเลยไม่เหงาลูกไม่เหงาแม่ไม่อยู่แล้วไม่เหงานะ กลับวันนี้นะคะมี มาม่านะคะที่ทำหมันมาม่าทำหมัน มาม่าแล้วก็ แมวป่ามะม่วงนะคะสีดำกับสลิดขาวลายคล้ายๆกับเจ้า ใบเงินเนี่ยค่ะคล้ายๆกันเอ้ามือไวจังเลยลูกลำไย การทำหมันวันนี้รับกลับนะคะค่าใช้จ่ายน้องๆยังไม่พอเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายน้องๆเนี่ยเพิ่มเป็น เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าบาทนะคะเพราะว่าคุณหมอลืม เขียนค่ายาไปนะคะเอ้าทำไมล่ะลูก ลืมเขียนค่ายาไป ขอความเมตตาน้องๆด้วยนะคะค่ารักษาน้องๆยังไม่พอเลยนะคะค่าทำหมันเนาะ แม่เกียงก็พยายามอยากจะลดการ ที่ต้องมีแมวจรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะแม่เกียงถึงได้เอาน้องๆ ที่อื่นไปทำหมันนะนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ มันก็จะเป็นการที่ แม่เกียงต้องมาคอย รับดูรับเลี้ยง พวกน้องๆแมวอีกเยอะแยะมากมายแม่เกียงก็ไม่ไหวนะคะแม่เกียงก็มาลด องค์กรคล้ายว่าเราต้องทำหมันนะนะต้องมาทำหมันเพื่อ ให้ลดองค์กรพวก แมวจรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะให้เจ้าของเขาเลี้ยงไปโดยที่ว่าไม่ต้องมี มีลูกๆแมวเกิดขึ้นอีกอะแม่เกียงถึงอยากเอาน้องๆไปทำหมันน่ะนะคะ ก็อยากให้มีผู้สนับสนุนจังเลยในการทำหมันหมาแมวจรอ่ะหมาแมวที่ลำบากอะอยากให้มีผู้สนับสนุนจังเลยนะคะแม่เกียงก็ จะใช้ทุนตัวเองก็ไม่ไม่ไหวอะนะคะไม่พอนะคะ ขอความเมตตาพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะช่วยกันสนับสนุนค่าทำหมัน หมาแมวจรด้วยนะคะแล้วยังจะมีหมาหมาอีกสามตัวนะคะ หมาตัวผู้อีกสามตัว หมาสามตัวเนี่ยก็มีคนเอาไปทิ้งอีกเหมือนกันนะคะ เอาไปทิ้งแล้วทีเนี้ยแม่เกียงก็เลยบอกว่า ให้คนเนี่ยเลี้ยงไปเถอะแม่เกียงก็ช่วยอาหารก็ไปอีกนะคะแต่ละบ้านแม่เกียงก็ช่วยอาหารอีกนะ อาหารนี่แม่เกียงก็ไม่ได้มาลงขอนะคะแม่เกียงขอแต่ทำหมันอาหารแม่เกียงก็พยายามจะหาเองนะคะ ทุกหลายๆบ้านในหมู่บ้านเนี้ยแม่เกียงก็ให้อาหารทั้งหมาทั้งแมวนะคะ แล้วก็ หมาเนี่ยสามตัวเนี่ยถึงเขาเป็นตัวผู้ก็จริงแต่ว่า ถ้าเขาติดสัตว์อ่ะเขาจะไปโดนยายาเบื่อเพราะว่าเขาไม่เคยออกนอกสถานที่ แม่เกียงให้เขาเลี้ยงไว้แล้วก็ให้อาหารเขาไป ตอนเย็นก็ต้มไก่ให้เขาด้วยนะคะ โอ้ยวิ่งกันสนุกเลย ฮะต้มไก่เขาด้วยแล้วก็ โตมาเนี่ยแม่เกียงจะทำหมันให้เขาเพราะว่านี่เขากำลังถึงวัยจะทำหมันแล้วนะคะ แม่เกียงก็อยากจะทำหมันให้เขาหมาสามตัว ไม่งั้นถ้าไม่งั้นเขาจะไปโดนวางยาตุยหมดนะคะไม่เหลือ ขอความเมตตาพ่อแม่ด้วยนะคะทักมาเกียงมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เค ที สองจุดห้า หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม เก้า พร้อมเพย์นะคะเมตตาน้องๆด้วยนะคะทั้งแมวทั้งหมานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครสนุกอยู่คนเดียว เจ้าเพชรสนุกอยู่คนเดียวคึกคักวิ่งวิ่งกันใหญ่เลยอ่ะมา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 ทางนี้มามาไปมาเร็วมาเร็วแม่มาแล้วมา โอ้ มูมูอยู่ตรงนี้นี่เองมาลูกมาไป ต่างๆแน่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 มานะลูกทำไมต้องทำเขาอ่ะลูก นะ เออมานะเนี่ย มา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  มาพลอยมาลูกมาพลอยมาพลอยมา มาเร็ว มาพลอยโอ้โห อย่างสวยเลยถั่วงอกเออมานะไม่ต้องเกเร ดวงเด่นมานะห้ามเกเรน้องสิลูกนะเอ้ย เพชร มามา แม่โรตี ไปไปนะไปตรงอื่นจับก็ไม่ได้ด้วยนะจับก็จะกัดแม่ มานะอย่าทำพลอยนะไม่เอานะ นะไปทางโน้นลูกไปเขาก็อยากจะอยู่กับแม่แต่ว่าแต่ว่าเวลาแม่จับมากๆเขากัด นะไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เกเรนะลูกนะ อืมตังตังหล่อจังเลย ตังตังเดี๋ยวตังตังก็ต้องทำหมันอีกเหมือนกันไม่ทำไม่ได้นะคะเขาร้องเขาร้องแล้วก็เดี๋ยวเผลอพลาดขึ้นมาไปทำน้องท้องขึ้นมาอีกเป็นเรื่องเลยนะคะ ตังตังก็ต้องทำหมันเดี๋ยวนี้เอาเอามาม่ากับแมว เอามาม่ากับแมวป่ามะม่วงไปก่อนนะคะ <coughs> รถ แมวจรไม่เอาลูกไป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  มาหาแม่อ่ะโรตีมาตังๆมาเมื่อกี้โดนเจ้ามานะตบเอาไปแล้ว ตังๆมาครับลูก ติดต้มอยู่โน่น มาเร็ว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  อ้วนขึ้นค่ะและดังตังอ้วนขึ้น มาลูกมา โอ้โห ปลาทูตัวใหญ่มากนี่ปลาทูเดินมาแล้วตั้งหน้าตั้งตาเดินมาแล้วปลาทูตัวใหญ่มาก ปลาทู ครับครับลูกครับปลาทูสุดหล่อ มีโอ ชีต้า ถุงเงินมาลูกมาเดินมาอาชีต้ามา ไผ่ทองมาลูกมา เร็วเพราะว่าเดี๋ยว วันนี้แม่เกงก็ต้องไปทำบุญ ถวายกุฏินะคะถวายกุฏิที่วัดป่า <coughs> ถวายกุฏิถวายห้องน้ำที่วัดป่านะคะ วันนี้มีทำบุญนะ มาลูกมา ไผ่ทองมาลูก ไผ่ทองค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน ทำบุญถวายกุฏิถวายห้องน้ำที่วัดป่านะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะเดี๋ยวพี่แกงจะถ่ายคลิปให้ดูนะ <coughs> ลูกมา อืมใบเงิน ว่าไงลูกไผ่ทอง อ่ะไปต่างๆไม่มาแล้วไป ไปหากีวี่อยู่ไหนยังไม่มีแดดเลยวันนี้แม่ถ่ายคลิปแต่เช้า เพราะแม่ต้องไปทำบุญกีวี่เดี๋ยวแดดก็ออกนะลูกนะ กีวี่ครับอยู่นี่กันก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ต้องไปทำบุญก่อน เตรียมข้าวเตรียมอะไรให้ลูกๆให้เรียบร้อยตักอื้อตักฉี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำบุญตอนถวายเพลนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะที่ได้ร่วมกันสร้างร่วมกันบูรณะวัดป่านะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ